มาค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ยังเป็นคลิปบ้านสวนอยู่นะคะทุกคน เป็นคลิปของเมื่อวานด้วยค่ะ เมื่อวานช่างเข้าครึ่งวันนะคะทุกคน อีกครึ่งวันเจ๊ปิ๋มกับช่างกิจก็เลยออกไปบ้านสวนนะคะทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ช่วงบ่ายนี่ก็จะแดดจัดหน่อยนะคะทุกคน ถามว่าร้อนไหม เอ่อ ถ้าเป็นอยู่ในบ้านนะคะ อยู่ที่ร้านนะคะ มันก็จะร้อนนะคะทุกคน ถ้าอากาศประมาณนี้ แต่ว่าอยู่ที่บ้านสวนเราไม่ได้ใช้พัดลมนะคะทุกคน ก็คืออากาศก็ดี อากาศแบบเย็นธรรมชาตินะคะทุกคน มาช่วงบ่ายแบบนี้นะคะทุกคน ก็เฮ็ดเวียกหยังบ่ได้หลายดอกค่ะทุกคน เนี่ยสังเกตจากลมนะคะทุกคน เออ ลมก็พัดเย็นสบายประมาณนี้นะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือนะคะทุกคน เป็นพันธุ์ผักนะคะทุกคน เป็นผักปังนะคะ ผักปังสีม่วง ช่างกิจเพิ่นมักกินนะคะ เพิ่นก็ไปขอพันธุ์มา อ่า ขอพันธุ์มา เราจะตัดเป็นท่อนๆนะคะทุกคน แล้วก็จะปักชำลงในแปลงเลยนะคะทุกคน แล้วก็ที่เห็นก็คือ ผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะทุกคน ถ้าเจ๊ปิ๋มจำบ่ผิดเนาะค่ะเนาะ เราก็จะมาปลูกลงในแปลงที่ว่างๆอยู่นะคะทุกคน ตอนแรกก็คิดว่าจะปลูกแค่ครึ่งเดียว นึกว่าได้มาน้อยนะคะทุกคน เป็นของแม่ย่าเด้อ อันผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ เออ เป็นของแม่ย่าให้มานะคะทุกคน เอามาก็เอามาหลายพลึก ช่างกิจไปรื้อของแม่ย่ามาตั้งมาหลายเนาะค่ะเนาะ เออ พอเอามาเยอะๆแล้ว เราจะไปปลูกตรงไหนดีนะคะทุกคน เพราะว่าถ้ามันเหลือเราจะทิ้งเราก็เสียดายนะคะทุกคน มันก็มีต้นเล็กต้นน้อยนะคะ ต้นใหญ่เนี่ยมาปนกันนะคะ เจ๊ปิ๋มก็เลยแบบ เออ แบ่งๆลงตรงแปลงนี้ครึ่งหนึ่งนะคะทุกคน ตอนแรกว่าจะลงให้เต็มแปลงนะคะ ช่างกิจเพิ่นก็จะเอาผักปังเพิ่นลงตรงนี้นะคะนำ เออ เจ๊ปิ๋มก็เลยลงแปลงนี้ไปครึ่งหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็ ก็ว่าจะเอาไปลงตรง ไปแซมแซมต้นตรงพริก อ่า ตรงต้นพริกข้างหลังว่ามันเป็นไดก็มื้อนี้ เว้ายากๆ เป็นลิ้นพันๆกันเนาะค่ะเนาะ สงสัย เออ เป็นช่วงบ่ายเหมือนกันก็เลยแบบ เออ อาจจะเป็นอาการแบบง่วงนอน อาการข้างเคียงกินข้าวอิ่มก็ง่วงนอนเนาะค่ะเนาะ อ่าละค่ะ ก็คือ <coughs> ก็จะแบ่งต้นกวางตุ้งนี่นะคะ ไปลงต้นพริกข้างหลังเนี่ยนะคะ ไปแซมๆกันไปนะคะทุกคน จะใช้ทุกต้นให้มันคุ้มเลยนะคะทุกคน ต้นเล็กต้นน้อยต้นซ้ำใดเจ๊ปิ๋มก็จะฝังลงดินให้หมดเลยนะคะทุกคน เอ่อ ฟื้นคืนชีพอีกไม่ฟื้นก็ว่ากันไปนะคะทุกคน ส่วนช่างกิจเพิ่นก็อ่ะเอาปลูกของโปรดเพิ่นไปของโปรดก็คือผักปังเลยนะคะทุกคน ถามว่าทำไมไม่เอาผักปังแบบเม็ดมาปลูก คือเพิ่นไปศึกษาอาศึกษาอีกแล้วนะครับ เพิ่นไปศึกษามาเพราะเราเขาปักชำแบบนี้ก็ได้เพิ่นว่า เออโอเค เอาตามที่ช่างกิจศึกษามานะคะทุกคน เพิ่นก็มาตัดตัดแล้วก็ชำลงในแปลงรดน้ำไปด้วยนะคะทุกคน เจ๊ปิ๋มก็เสร็จจากแปลงนั้นก็มาลง อ่า เบี้ยผัก อ่า หลายค่ะ เบี้ยผักนี่แหละค่ะ ต่อ ต่อให้เสร็จเลยนะทุกคน ต้นเล็กๆกับโบเว้นเด้อค่ะเด้อ เอาไปแซมตรงต้นพริกนี่แหละค่ะทุกคน เพราะว่ามันยังว่างๆอยู่กว่าต้นพริกจะติดกว่าต้นพริกจะใหญ่เนาะ พริกเนี่ยก็เพิ่งย้ายมาใหม่นะคะทุกคน ตอนแรกเจ๊ปิ๋มว่าจะเด็ด เด็ดใบก่อนนะคะ เด็ด เด็ดใบพริกให้มันโล่งๆโปร่งๆนะคะทุกคน ก็คือเราย้ายพริกมาตอนโตแล้วเราก็ไม่กล้าไปแตะต้องเนาะค่ะเนาะ เออ บ่กล้าไปแตะต้องอยากให้เพิ่นติดก่อนนะคะ ก็เลยแบบ เออ ใบไหนเหี่ยวก็ปล่อยไปก่อนนะคะทุกคน เพราะเพิ่งย้ายมาได้วันหนึ่งนะคะทุกคน ก็เลยบ่กล้าแตะต้องอย่างเพิ่นนะคะ ต้นพริกใหญ่ๆนี่ อันนี้ก็คือ เบี้ยผักเราก็จะแซมๆไปนะคะทุกคน ก็ทำงานสวนก็ทำงานยาวไปจนค่ำจนมืดเหมือนเดิมนะคะทุกคน ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยนะคะทุกคน แต่เป็นความเหนื่อยที่เราก็แอบมีความสุขนะคะทุกคน วันนี้ตกลงกับช่างกิจว่า จะพาเด็กๆมากินข้าวนอกบ้านนะคะทุกคน อ่า เด็กน้อยที่มันเฝ้าของอยู่ร้านนะคะ ลูกๆเฝ้าของที่ร้านให้ โทรไปถามแล้วว่าอยากมา กินข้าวบ้านสวนไหม เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากมานะคะ ถามว่าอยากกินอะไรอะไรไหม เพิ่นก็ว่าอยากกินหมูกระทะคือเก่าล่ะทุกคน เจ๊ปิ่มกับช่างกิจก็ล้างไม้ล้างมือเสร็จก็ เข้าไปในร้านนะคะทุกคน เข้าไปแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เตรียมของมา มาพร้อมกับเด็กๆอีกรอบนะคะทุกคน อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกมาอีกรอบหนึ่ง มาทำกับข้าวกันนะคะทุกคน ช่างกิจแต่เพิ่นบ่มักหมูกระทะนะคะ ส่วนเด็กๆเนี่ยสองคนนี้เขาชอบกินหมูกระทะกันนะคะทุกคน เจ๊ปิ่มกับช่างกิจก็จะกินประมาณ ซื้อปลามาเผานะคะทุกคน เอ่อ ซื้อปลามาเผาเอง ปลาตัวไม่ใหญ่นะคะทุกคน ปลาตัวเล็กๆ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็ได้ เอ่อ มีเผาปลา แล้วก็มีปลาหมึกที่เราตักมาจากร้านหมูกระทะนะคะ เราก็เอามาแบ่ง ย่างกันนะคะทุกคน เพราะว่าตอนที่เข้าไปตลาดมันก็วายแล้วค่ะ ตอนที่เจ๊ปิ่มเข้าไปรับเด็กๆเนี่ยก็ ตลาดเพิ่นก็เก็บเนาะค่ะ ประมาณทุ่มกว่า แล้วร้านเจ๊ปิ่มกับปกติก็จะปิดประมาณสองทุ่มสองทุ่มกว่านะคะทุกคน แต่วันนี้ก็ให้เด็กๆปิดเร็วหน่อยปิดทุ่มกว่าๆนะคะทุกคน แต่ว่าตลาดผ่านไปก็วายแล้ว ก็เลยได้ได้ หมูได้ปลาหมึก จากหมูกระทะมาย่างนะคะทุกคน ระหว่างย่างปลา รอปลาสุกนะคะทุกคน ช่างกิจเพิ่นเฮ็ดงานบ่แล้วค่ะ เพราะว่าเฮ็ดหลายอย่าง ก็มารดน้ำต้นไม้รอเจ๊ปิ่มกับเป็นคนเอ่อดู ดูเตานะคะทุกคน เตาเนี่ย เตา เตาปลาเผานี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะปลาหมึกที่ได้มา แล้วเด็กๆเขาก็ อ่า สมที่เพิ่นอยากมาอยู่ค่ะ ที่เปิดพัดลมนี่ก็บอกให้ใครไปปิดก็ไม่ไปปิดนะคะ ทุกคนมันเริ่มหนาวแล้ว เออ ที่ว่าดูร้อนๆกลางวันนะคะ พอช่วงกลางคืนมาเนี่ยอากาศดีเวอร์ แต่ที่เปิดพัดลมนี่ก็คือเปิด เปิดไล่ยุง เปิดไล่แมลงนะคะ ทุกคน บรรยากาศประมาณนี้นะคะ ทุกคนไผก็อย่าอิจฉาเด้อ ก็คืออาหารมื้อนี้เจริญอาหารมากนะทุกคน พากัน เอ่อ กินข้าวเสร็จวันนี้เราก็นั่งชิลสักพักนะคะ ทุกคน นั่งชิลได้สักพัก ตอนแรกก็ว่าจะกะว่าจะค้างที่นี่นะคะ ทุกคนค้างบ้านสวน สรุปวันนี้ก็ไม่ไม่ค้างกันนะคะ ทุกคน ก็กลับเข้าไปนอนในร้านนอนที่บ้านต่อนะคะ ทุกคน ตอนที่ออกไปเนี่ยมันดึกแล้วนะคะ ทุกคน เกือบสองทุ่มแล้วเขากับบริบริส่วนไผออกไปนะคะ เพราะว่าเขาคงจะอิ่มกันหมดแล้ว เราก็ไปกันแค่สามสี่คนนี่แหละค่ะทุกคน ก็ก็แอบเอาบรรยากาศมาฝากนะคะทุกคน อากาศดีเวอร์ อาหารอร่อยเวอร์ ถือเป็นรางวัลนะคะ ทุกคน รางวัลที่เหนื่อยมาทั้งวันแล้วมากินข้าวอร่อยๆเสพบรรยากาศดีๆนะคะ ทุกคน คลิปนี้เจ๊ปิ๋มก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ